สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามด้วยจ้ะเด้อช่อง ป.รักแมว channel จ้ะสวัสดีจ้า มาแล้วจ้ะ โอ้ย เต็มหมดเลยพี่น้องอะ บ้านนี้มีแต่แมวเนาะ
เกิดในท่านนี้มีบาปกรรมเหรอ
ฮะ ว่า บ้านนี้มีแต่แมวจ้า
ออกไปเรียกเขามาแล้ว ไม่ได้ไป
แต่ชา
ยังก็ ไปล้างน้ำแต่ข้าวในขี่เต็มอีกแล้ว อ๋อยางผ่านกล่อง อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ นี่ นอนหลักๆแล้วนะพี่น้องเอ้ย ได้เวลาเนาะเล่น เล่นเมียแล้วก็นอนนอนแล้วก็มากิน กิน คุณบีโทรมาเตะ ฮะ ไผโทรมา
สร้างกระจก
ฮะ
สร้างกระจก
อืม กินอ่ะกิน นะ ไป นี่จ้ะ กินเองแล้วนะพี่น้อง มันมียังมีแต่กินเนี่ยเด็กน้อยมื้อนี้นะ อย่าเด้ สีหมองนี่ ไอ้เท้าในห่วงเลย ห่วงอันปีกนก พุ่นน่ะม่วนหลายเล่นอยู่ผู้เดียวงงงงตอนแรกอะสีหมอก พุ่นน่ะ เล่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พอเอาน้ำมาฉีดนี่นะโอ้สุดยอดเลย เขาดังหินบัดนึง พุ่นน่ะข้างๆพุ่นน่ะ เต็มเลย เอาลูกข่อยมาด้วย มันก็ ใส่นี่ละดีแล้วได้ลาดลงง่ายๆเอาเนี่ยตับนี่นึงพออีกอย่างนึง
มันคือซ้ายมันมี เออ คันมีซ้ายให้เลย
โอ้ย มีทรายสบายแหละ บ่ต้องมาโน่นนี่นั่นเด้ บ่ต้องให้ขาดเด้อ ต่อไปนี่
มันซอยดับกลิ่นพร้อม
เออ อันนี้สุดยอดแล้ว เหม็นคาวนี่ เอาไม้กวาดมามันบ่ออกเลย
ทำยาลงอีกรอบหนึ่ง ก่อนทราย ซื้อทรายมาแล้ว
ล้างยากยากนะ แล่นกลับไปย้อนตอนพุ้นน่ะ เต็มกองอาญาอยู่เหมือนเวลาแม่ ใบเงินนี่เป็นอีหยังเนาะ ตำหลอกมามีแต่ขน เป็นก้อนเป็นก้อน เท่านิ้วก้อย ม่วนหลายพุ้นล่ะ มื้อนี้บักดำเกิงไม่ใช่ละ <laughs> เปลี่ยนชื่อจากดำเกิงเป็นดำน้อยแล้ว หัวหงอกซะหน่อยละ
หัวหงอกก่อน
เออ เอ้ย เนาะ นี่ แมวเขาตำราเนี่ยบอกให้เด้อ ไปกดเบิ่งได้ ตึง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  <laughs> ยามใดแม่สิรวยนะวะ ยามใดแม่สิถืกหวยนะ ฮะ ฮะ ขโมยเนี่ย เบิ่งดูหน่อย เบิ่งดูหน่อย สวัสดีครับ แมวเอฟซีกันเด้อ สวัสดีครับ ก่อนเร็วเร็วเร็ว ดำเกิงแล้วเร็วเร็วเร็ว ดำเกิงแล้วเร็วเร็วเร็ว เจ้าดำเกิง เอาไป มันเขี้ยว พี่เกิดเดี๋ยวแม่จับอาบน้ำแล้วลูก เมื่อวานนี้ก็อาบทีนึงแล้วนะ เออ ไม่ไหวเลย กัดกันจนตกคลองเนี่ย วันนี้ก็โดนอีก แม่บอกแล้วอย่าออก อย่าออกข้างนอก อย่าออก หนูไม่เชื่อเลย ไปก็โดนเขาฟัดซะ ม่วนหลายพี่น้องพุ้นน่ะ เล่นอยู่ผู้เดียวพุ้นน่ะ กับปีกนก โอ้ย ม่วนหลาย สีเทาเว้ย สีหมอกเพิ่นมากมายพุ้นน่ะ ม่วนคักม่วนแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฮะ เพิ่นม่วนแฮง คันเล่นจั่งซี้ก็อารมณ์ดีจั่งซี้ก็ โอ้ย ช่วงบ่ายๆ มาพี่น้องเอ้ย พากันนอนอยู่ก็เซาแฮบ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  ฮ้อนแฮงหลาย ต่อไปนี่เขาบอกว่าประเทศไทยนี่อีก 2 อาทิตย์นี่ อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่สิฮ้อนท่อทะเลทรายพุ้นเด้อพี่น้อง เบิ่งข่าวอยู่บ่ อันจะร้อนเท่าทะเลทรายซาฮาราพะนะ เอา ซ้ำนี่ข่อยก็ซ้ำนี่แล้ว ซั่วฮ้อนซ้ำนั่นข่อยสิบ่ตายซักดิ้นซักงอดอกพี่น้อง พี่น้องย่างออกข้างนอกก็ระวังนะเด้อ ฮีทสโตรก เมื่อวานนี้ขนาดอายุแค่ 30 กว่าแล้ว ผู้ชายก็ได้ ย่างไปจั่งใดค่อยซักดิ้นซักงอ หมุนติ้ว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 ล้มลงไป หัวนอกเพิ่นแต่ว่าเป็นฮีทสโตรกพะนะ เอ้า อายุ ผู้ชายเข้มแข็งแน่เนี่ย ผู้ชายแบบหุ่นสมบูรณ์เด้อพี่น้อง บ่จ่อยบ่ผอมเด้ แข็งแรง แข็งแรง วัยรุ่นอีกต่างหากเด้ 30 กว่าปีเนี่ย ยังบ่ทันเฒ่าเด้ กำลังแข็งแรง ก็ยังเป็นฮีทสโตรกเนาะพี่น้องเอ้ย พ่อๆแม่ๆย่างออกข้างนอกก็ระวังแหน่เด้อจ้า เตือนแต่ผู้อื่นเด้อ ขนาดเจ้าของอยู่ในบ้านก็ยังเป็นเด้อพี่น้อง มื้อดีคืนดียามมื้อคืนหมุนติ้วๆตกเตียงตุ้มพู้นแหล้ว โอ้ย เป็นตาย้านเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มาบอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเป็นฮีทสโตรก มันบ่ได้บอกเลยเด้อพี่น้อง อยู่ๆมันจะเป็นแล้วเด้ เฮาก็ต้องรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อจ้าเด้อ พ่อๆแม่ๆก็ได้ เป็นห่วงอยู่ ไอ้คำว่าต่อไปนี้พะนะ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์นะพะนะ เฮาว่าเฮาอ่านข่าวบ่ผิดนะ เมืองไทยสิฮ้อนท่อทะเลทรายซาฮาราพะนะ ทะเลทรายซาฮารามันอยู่ทางใดพะนะ เอ้ย ตายเท่านั้นแหล้ว พุ้นน่ะม่วนหลาย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะม่วนหลาย สีเทาอะม่วนหลาย พุ้นน่ะ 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 เล่นอยู่ผู้เดียว พุ้น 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 เล่นกับปีกนกม่วนอีหลีพี่น้อง มื้อนั้นว่าสิย่างไปเอาลูกบอลมาให้ลูกเล่นก็ โอ้ย เขาเก็บไปซ้ำ ไอ้ความของเฮามันบ่กล้าหยิบเนาะ เสียดายก็เสียดายเด้ เพราะว่าอิหยังมันใหม่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย เขาเอามาถิ่มมันนี่แหม เออ สีเหลือง สีแดง สีชมพู แมวมาให้แมวเล่นคือสิ แน่ บุญรอดนี่นิสัยไม่ดีนะเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเถาะ เดี๋ยวเถาะ อยู่ๆก็ตีกัน เดี๋ยวสิได้ลงคลิปแล้วพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำจ้ะ เพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆแม่ๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ ร่ำๆรวยๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไป แล้วก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า